สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ออกมาพบพ้อกับห้อยก้อยครับมื้อนี้สิมาถามว่าห้อยก้อยมีหยังมาเปิดแบ่งพี่น้องครับเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบพอก็หอยกอยคือเก้าค่ะ กับเสาร์วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
มื้อนี้มาเปิดใจรายการห้อยก้อยครับมื้อนี้
มีสองรายการค่ะมื้อนี้
เอาตัวแรกแค่บ้านเป็นได้ห้อยก้อยนี่
ตัวนี้เป็นผูล่อค่ะ เป็นลูกไส้สร้างอุดรค่ะ สูงร้อยห้าสิบแปดค่ะ ผสมได้แล้วค่ะ
โอ้เป็นผู้รอเป็นลูกไส้สั่งอุดรนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ส่วนสูงร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
เป็นฟันแท้กี่คู่ก้อยนี่
ฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ปาดฟันแท้หนึ่งคู่อนาคตจะไปร้อยเจ็ดสิบเป็นไงก้อย
ถึงค่ะ
พอเป็นกระสูงนะครับเนาะเจ้าสั่งอุดรมาครับนี่ครับเป็นลูกไส้สั่งอุดรนะครับ ปาดเบิ่งความยาวความหนาเลยพี่น้องนี่ครับ เป็นผสมเลยแล้วน้อยก้อย
ผสมได้แล้วค่ะ
ผสมเก่งป่ะครับ
สมเก่งค่ะ
คือว่าเนี่ยทีละสองทีละสามน้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
ปาดดีครับลูกไส้สั่งอุดรครับพี่น้องเมืองครับเมืองไทยครับปาด กล้วยผูรอตัวสี่เปิดราคาได้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นสามพันค่ะ
ห้าหมื่นสามพันบาทครับแม่งครับตัวผูรอๆสวยๆงามๆเลยพี่น้องเมืองครับครับ คือเปิดถึงครับกล้วยผูรอยังไงนี่ครับเมืองครับ แบ่งปันพี่น้องเอาไปคุ้มฝูงกันหน่อยก้อย
แม่นค่ะ
แบ่งปันพี่น้องเอาไปผสมเนาะ ผู้ที่อยากได้กล้วยไปคุ้มฝูงครับนี่ครับความสูงมากครับร้อยห้าสิบแปดครับฟันแท้หนึ่งคู่เบื้องจุดเด่นนี่ครับกล้วยขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยน้อยกว่าเนาะแต่ว่ากระดูกแข้งขาใหญ่ๆครับพี่น้อง
จ้า
อย่าใส่ว่าเอากวดน้ำกวดยังมาเบื้องหนะครับเบื้องครับนี่ครับ กระดูกเล็บใหญ่โค้งสางนี่ไปเลี้ยงดีๆยังน้อยน้อยกว่าบ่ นี่ครับเอาจูงง้นยางมันกันหน่อยกว่าเข้ามานี่ เป็นเชียงนะครับพี่น้องมันหูเนาะค่อยๆเนาะ เลยบ่อยากยางมันเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับป๊อดหนาๆลึกๆนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ยางเหยียบห้อยเก่าเปิดไว้ที่
หาหมื่นสามพันค่ะ
ห้าหมื่นสามพันบาทครับป้าดมาเลยครับพี่น้องเอ้ยมันก้มเงยก้มงามครับพี่น้อง เขาจะพี่น้องบนสนจิตสนใจอย่าได้คุยผูรอตัวนี้เลยก็ดิ
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะเสร็จไปเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับป้าดมาเลยครับ คุยผูรอครับอ๋อพี่มาก้อยครับพี่ครับนี่ ครับเป็นอยากตื่นเสียงรถจังไรครับพี่น้องแต่ว่ากล้วยนี่ใสดีบ่ให้ก้อย
นิสัยดีเชื่องค่ะ
เชียงดีใสดีนะครับเนาะนี่ครับ ป้าดมาเลยครับ สูงกว่าหอยก้อยครับกล้วยผูตัวนี้ครับ จุดเด่นหนาอ่างดึกเปิดไว้ที่ห้าหมื่นสามพันบาทน้อยก้อย
ค่ะ
แม่งครับบัดนี้เอาฝากเบอร์โทรหน่อยก้อยครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ไอดีไล่กับบัดนี้นี่ครับเบิ้งครับป๊อดเบิ้งจุดเด่นครับพี่น้องกล้วยผูรอครับ เบิ้งหน้าตาครับบัดนี้เฮา หน้าตาไปเบิ้งหน่อยก้อยเฮาบัดนี้ นี่ครับลูกสร้างอุดรนะครับพี่น้องเด้อตาแต้มแก้มจ้ำเอิกหนาวเผาเงี้ยครับพี่น้องเนี่ยครับ ของหนาๆอย่างเงี้ยครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับค่อยๆดันเข้าไปเลยครับ เอานี่ครับเบิ้งครับหน้าตาดีๆครับ เอาฝากเกษตรกรผู้อยากได้ควายไปผสมเนี่ยก้อย
ค่ะจะได้พอพันธุ์ดีๆล่อๆเอาไปโค้งฝูงนี่นะคะลูกไส้สร้างอุดรค่ะ
ไส้สั่งอุดรนะครับเนาะป๊าดถ่ายหนาๆลึกเลยครับพี่น้องนี่ครับ ไข่ไข่ตรงนี้นะก้อยเนาะ ไข่กับตรงนี้ครับนี่ครับเอาถอยหลังนี้หน่อยก่อนนี่ครับเบิ้งไข่ครับพี่น้องไข่กับดีงามเลยครับพี่น้องนี่ครับป๊าดลูกไส้สั่งอุดรครับ มาเบิ่งหน้าตามันดีกว่าครับพี่น้องหน้างามๆเลยครับหน้าไม่หมวยเลยหน่อยก้อยเนาะตัวนี้
หน้าตาล่อค่ะ
หน้าตาหล่อๆเลยครับเบิ่งครับลูกไส้สั่งอุดรครับ ไปกำลังอยากได้ควายไปผสมครับ นี่ครับ เอามานี่ฝากโบโต้ใจนึงมาก่อนเอา
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
นี่นะครับไอดีไลน์กับเบอร์นี้นะครับกล้วยกับอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ของเงี้ยงามครับหอยก้อยมาเปิดแบงครับพอพัน สูงครับ เกิดพอเพิ่นก็สูงกว่าเจ็ดสิบโลครับนี่ครับ ลูกไส้สร้างอุดรครับ เอามานี่ ไปเบิ่งแม่ทองเพิ่นครับบัดนี้ว่ามีสองรายการน้อยกว่านี้เนาะ ตอนจะจบคลิปเอ้าบัดนี้ป๊อดมานี่ครับครับ นี่ครับ ของรอๆครับพี่น้องราคาถูกๆครับเปิดไว้ที่ห้าหมื่นสามพันบาทน้อยกว่าเห็นปะ
ค่ะ
เอาห้อยก้อยแม่ที่สองสนาเป็นไงครับพี่ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบหกค่ะ เป็นลูกสาวพ่อเบิ่มพันล้านค่ะท้องในสิบเดือนค่ะท้องก็พอจะไม่ค่ะ
จุดเด่นแม่นี่เป็นไงก้อยครับนี่
ตัวนี้อ้างลึกโค้งสร้างดีค่ะหนาค่ะ
เป็นกล้วยที่อ่างหนาลึกหลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับเนาะสุดจัดประหลัดบอกเลยครับแม่นี่ครับอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนมากก้อย
แม่นค่ะ
เพิ่นทองในสิบเดือนครับ
ท้องในสิบเดือนค่ะ
ทองก็พอได้ก้อยก้อย
พ่อก็พอจะไม่ค่ะ
เพิ่นฟันแท้กี่คู่ก้อยนี่
ฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ฟันแท้หนึ่งคู่ส่วนสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบเฮ้ยอนาคตร้อยห้าสิบขาดร้อยก้อยนี่
ถึงอยู่ค่ะ
น่าจะถึงอยู่นะครับเนาะนี่ครับเพราะว่าเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องทองสิบเดือนแล้วครับพี่น้องมึงจุดเด่นตัวนี้คือลำถ่ายดีครับอ่างหนาลึกแล้วก็หลังปลาบูข้อปลาเข็งครับพี่น้องนี่ครับกล้วยแมนสิเปิดแล้วก็ได้ก้อยไปนี่
เปิดไว้หาหมื่นเก้าพันค่ะ
เว้ยคือเปิดถึงจะไหมก้อย
เปิดแบ่งปันเกษตรกรไปเลี้ยงค่ะ
ป๋าเปิดหาหมื่นเก้าไว้ครับ
แม่นค่ะ
แม่งครับเบิ่งครับเบิ่งกล้วยหาหมื่นเก้าแล้วพี่น้องเอ้ยผมว่าเป็นหมูครับพี่น้องเอ้าหันหน้ามาเบิ่งหน่อยก้อยครับวันนี้ บอกจุดเด่นมาได้ก้อย
ตาแต้มค่ะ แก้มจ้ำค่ะหน้าเขาเปิดดีค่ะ
ป๋านี่
แข้งขาก็ดีค่ะ
นี่ครับเบิ่งครับฟันแท้หนึ่งคู่นะครับพี่ครับ เอา เงินอาปากกันนะก้อยนี่ครับฟันแท้หนึ่งคู่ครับพี่น้องเมื่อนี้ครับ ฟันแท้หนึ่งคู่ชัดเจนไหมครับนี่ครับป๋า อนาคตอีกร้อยห้าสิบผมมาบ่ขาดน้อยก่อนบ่
บ่ขาแน่นอนค่ะ
นี่ครับจุดเด่นยังไงก่อน
บักพร้าวง่ายๆเลยค่ะ
ก็ดูแข้งขาไงเนาะ ลูกสาวเบิ่มพระรามมาดิครับ
แน่นค่ะ
พอดีติดสายผิดอุดรมากมาก่อย
ค่ะ
เปิดราคาได้ก่อนก่อนบอกไปกันนะ
ห้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทแม่งครับเบิ่งนี่ครับห้วยหาหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สาวทองแรกมาม้อยก้อย
แม่นค่ะ
แม่งครับเบิ่งนี่ครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับป้าดเมืองไทยครับพี่น้องเมืองไทย ไทยมันหนาดีน้อยก้อยเนาะ โอ้ควายตัวนี้สิเคยเดินประกวดอยู่นี่น้อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับเคยเดินประกวดอยู่ครับอันนี้ อันห้อยเพิ่นเป็นยังไงก้อยอันอยู่ข้อนครับ
อันนี้เป็นอันฉีดวัคซีนมาค่ะ
เพิ่นฉีดวัคซีนมานะครับเนาะแต่บ่มีผลกับควายน้อยก้อย
บ่บ่มีผลค่ะ
นี่ครับจับเบิ่งกับบ่เจ็บบ่หยังดอกพี่น้องสบายครับบ่มีหยังครับเพิ่นฉีดวัคซีนหมอบ่เก่งกันบ่
หมอเพิ่นมาเก่งหมอเพิ่นบ่ได้ไล่ให้ค่ะมันเลยเป็นจักหน่อย
โอ้ หมอบ่อะไรให้นะครับเนาะเพิ่นฉีดวัคซีนครับฉีดวัคซีนนี่ กันปากเท้าเปื่อยบ่ก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับโอ้นี่แต่ว่าเบิ่งลำตัวครับพี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องเอ้ยกล้วยหาหมื่นเก่าครับ ไปหาแซ่บอะไรบ่ก้อย จะได้ของดีราคาถูกต้องติดตามช่องไหนก้อยก้อย
ติดตามช่อง YouTube กอบข้องานละเอียดค่ะ
ป๊าดครับมื้อนี้ครับกล้วยหาหมื่นเก่าพุ่นเอาพี่น้องเอ้ยถ้าแม่นช่องอื่นนี่เปิดราคาได้ก้อยนี่บ่รุดเหยียบแสนน้อยก้อยเนาะเจ็ดแปดหมื่นมาอยู่ครับแต่ว่าช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดเปิดห้าหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องนี่ครับ
แม่นค่ะ
ก็ไปติดตามมึง เลยครับว่าผมเปิดถือลูกเปิดแพงครับพี่น้องอันว่าผมเปิด คือกะโทรเข้ามาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาไปกินต้มน่องเลี้ยงนานน้อยก้อย
แม่นค่ะมาไปกินต้มน่องค่ะ
เอาจูงวนกันหน่อยก้อยเอาจูงวนงามๆมึงกันนะครับนี่ครับ คนธรรมชาติเป็นมึงนะครับนี่ป๊าดครับนี่ครับกล้วยหาหมื่นเก้าครับพี่น้องเอ้ย สุดจับประหลัดบอกเลยครับนุ่มลงเลยครับนี่ครับ นี่ครับมึงครับป๊าดมึงควมหนาควมบางครับพี่น้องมึงครับ เอาฝากขอโทษที่ไทยที่เขา
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับผู้อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาวนอีกรอบหนึ่งก่อนเข้าก่อนที่จบคลิปของอีสวยงามมี แม่ทองมาฝากพี่ฝากน้องครับ หันภาษาเขาเอิญเอิญแม่หมูตุนน้อยก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ เป็นแม่หมูตุนนี่เลยครับพี่น้องป๊าดเบิ่งครับเอาหันหน้ามางามเบิ่งเบิ่งก่อนเข้ามานี่ ป๊าดมาเลยครับพี่น้องกล้วยลูกสาว เบิ่มพันล้านครับพี่น้องป๊าดฟันแท้หนึ่งคู่ชัดเจนครับกระดูกโค้งสางไงแข้งขากับไงครับอยู่เล็บม้นไปเล่นบาทครับพี่น้องบักเผาไม่เอาน้องเอ้ยเอาซ่อนเตาเผาหรอครับพี่น้อง เอาถอยหลังยังน้อยก่อนเฮ้า ป๊าดไงครับไม่ครับป๊าดมันก็ไงครับพี่น้องมึงเนี่ย ถ้าจะพี่น้องมึงอยากเข้ามาชมกล้วยตัวนี้เนี่ยก่อนว่าบ้านไหนบ้างนี่
อ่ามาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
เอาดึงเงินหนาจังนั้นเนี่ยก่อนเฮ้าจัดทามงามก่อนจะจบคลิปเข้า นี่ครับเอาจัดทามงามก่อนเฮ้าถอยหลังจังน้อยครับพ่อได้ ก่อนจะจบคลิปมึงงามครับพี่ถอยหลังจังน้อยก่อน อ๋อหนาอ่างดึกครับเอาข้างขวาข้างขวานิดนึงค่อยๆนี่ครับป้าดเมืองครับก่อนจะจบคลิปครับพี่น้องเมืองนี้ครับ หากอยากเบิ่งไงก็นี่เบิ่งยังค่อยๆถ้าจะอยากเบิ่งงามกว่านี้ครับบัดนี้
เป็นเมืองสร้างเมืองสุรินทร์ค่ะ ค่ะพระเวทเมืองร้อยเอ็ดจ้า
ป้าดนี่ครับเอามานี่ ฝาก เอฟ ซี เขาเนี่ยก้อยวันนี้
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กับพยาเลด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกล้วยแม่สาวหน่อยปีไปทางอำเภอว่าปีปทุมนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ จะส่งทุกหนาคอเรียบร้อยแล้วค่ะ
จัดส่งเรียบร้อยนะครับเนาะกล้วยแม่สาวหน่อยจัดส่งมาทางอำเภอว่าปีปทุมนะครับเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับเด้อลูกสาวสั่งอุดรปีไปแล้วครับจัดส่งเองเลยครับห้อยก้อยครับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับ นี่ครับอยากได้ของดีของงามราคาถูกๆก็ต้องติดตามที่ช่องทาง YouTube ก็ควายงามร้อยเอ็ดครับอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางเพจน้อยก้อย
ทางเพจค่ะ
ช่องเพจกับช่องกอบควายงามเลยเรื่อนครับพี่น้องเอาไปเฮาจุกวนไปก็สุดท้ายครับวันนี้ เบิ่งจิบกันล้นนะครับวันนี้มีแม่หมูตุนมาฝากพี่ฝากน้องครับป๊อด เบิ่งนะครับแม่หมูตุนครับ นี่ครับป๊อดเบิ่งลำตัวลำใหญ่ครับใหญ่ดีครับยาว นี่ครับวันนี้ป๊อดเบิ่งนี่ครับเบิ่งความใหญ่ความอ่างครับพี่น้องเอ้ย สุดจับประหลัดบอกเลยครับหอยก่อนมาเปิดห้าหมื่นเก้าพันบาทครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ